ตาหวาน จำแม่ไม่ได้แล้วเหรอ
ตาหวานมีอาการตกใจนะคะ วันนี้แม่เอาพี่เปากับถุงก๊อบแก๊ปอาบน้ำนะคะ แล้วทั้งคู่เกิดส่งเสียงร้องเสียงดังนะคะ แต่ว่าอาบอาบน้ำเสร็จนะคะ แต่ว่าเขาร้องเสียงดัง ก็คงจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ตาหวานตกใจนะคะ พอตาหวานตกใจคราวนี้น้องขู่นะคะ
ตาหวาน ไม่ขู่นะคะ ไม่มีใครทำอะไรหนูหรอกนะ นะคะ ตาหวาน ตาหวานลูก ไม่ขู่นะคะ ไม่ขู่นะ หายตกใจนะ ตาหวาน เมียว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 
เวลาตาหวานตกใจแบบนี้นะคะ แม่จะไม่สามารถจับตัวน้องได้เลยนะคะ
ออก ไม่ได้หรอกค่ะ เดี๋ยวหลุด นะ หนูไม่ให้จับนะแม่รู้เลยหนูไม่ให้แม่จับ
ตาหวานจะไม่ยอมให้โดนเขาเลยนะ เข้าใกล้นิดนึงก็ไม่ได้นะคะ แม่ต้องรอจนน้องสงบเองนะคะ
พี่ๆเขาเสียงดังใช่ไหม
และนี่ก็เป็นสาเหตุสำคัญที่แม่ไม่เอาน้องออกไปในพื้นที่เปิดนะคะ ที่เคยมีคำถามว่าทำไมไม่พาน้องออกไปเดินเล่นบ้าง เหตุผลก็คือว่าแม่รู้ว่าแม่ไม่สามารถจับน้องได้นะคะ ถ้าน้องหลุดออกไป ตาหวานจะมีอาการตกใจง่ายมากกับเสียงรอบข้างนะคะ ด้วยความที่เขามองไม่เห็น ก็คงเป็นธรรมดาที่เขาจะต้องระแวดระวังตัวเป็นพิเศษนะคะ เพราะฉะนั้นแม่ก็เลยไม่เสี่ยงนะคะ ที่จะเอาน้องออกไปพื้นที่เปิดนะคะ แล้วก็คงเป็นคำตอบที่ทุกคนคงจะเข้าใจนะคะ ว่าทำไมแม่ไม่พาน้องออกไปเดินเล่นนะคะ เพราะถ้าพาน้องออกไปเนี่ยแม่ว่าน้องหลุดแน่ๆเลยนะคะ แม่คงจับน้องไม่อยู่นะคะ